คลิกลิงก์ด้านล่าง ดูสตรีมไปด้วยกัน
โดนไล่จับครับ แล้วลาสไตล์ครับผมชาโดตามไป
สนุกไปด้วยกัน โหลดเลยแอป Nimo ที วี พร้อมลุ้นกิจกรรมแจกของมากมาย
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับอยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Devil Book นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็จะเป็นของ store ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วอยากจะเล่นเนี่ย ผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นลิงก์โหลดของแอปเอ่อ Google App นะครับ สามารถโหลดได้เลยใต้คลิปเนาะนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปแบบตัวเกมกันดีกว่านะครับผมกดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับ เราก็เอ่อเลือกชื่อเอานะฮะว่าเราจะตั้งชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมตั้งก่อนนะฮะ อ่ะ ปึ๊บ โอเค ตั้งแล้วเรียบร้อยครับ กดเข้าไป โอเค มาแล้วนี่ ตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะมีแบบว่าเอ่อภาษาอังกฤษมาปะปนด้วยเล็กน้อยนะครับ ซึ่งคาดว่าอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีภาษาอังกฤษแต่ส่วนภาษาไทยไม่รู้นะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับอ่ะทีนี้ออนไลน์ครั้งแรกนะครับ เราก็จะมีเอ่อของที่ทางตัวเกมแจกมาให้นะฮะ ก็กดรับได้เลยนะครับนี่ ฟึบ อ่ะกดรับให้หมดเลยนะฮะ มีแจกอะไรนะครับ แล้วก็รูปแบบตัวเกมนะครับ หน้าตาตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นแบบว่าภาพการ์ตูนการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ดูไปดูมาจะคล้ายๆกับเกมโซเกตเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นก็น่าจะรู้นะนะครับ ว่าเกมนั้นคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับอืมแต่ว่าระบบมันน่าจะแตกต่างกันอยู่แหละนะฮะ อ่ะเคลื่อนที่ไปครับผม นี่นี่คือตัวละครตัวแรกนะครับที่เราจะได้มานำมาต่อสู้กับ monster ต่างๆนะฮะแต่ว่ายังมีตัวละครอีกหลายตัวมากเลยนะฮะที่เราสามารถสะสมได้ ปึ๊บกดคลิกเข้าไป นี่จัดการกับ monster ครับ โอเค ลุย ไปเลยครับ นี่เสร็จแล้วอันนี้นะฮะ โอเคต่อไป นะตัวเกมมันก็จะแนะนำเรื่อยๆครับ สังเกต quest นะฮะว่าจะอยู่ด้านซ้ายของจอตรงนี้นะครับอืม จริงๆตัวเกมมันจะมีระบบ auto ด้วยนะฮะก็รอให้มันแนะนำเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ระบบแชทต่างๆนะครับมี emotion ต่างๆให้เราใช้นะฮะอ่ะทีนี้เรามาใช้ skill กันบ้างกดใช้ไปอู้ก็ให้นี่เรียบร้อยตายหมด อ่า quest complete เรียบร้อยครับผม โอเคมาหาตรงนี้ครับ เอ็น พี ซี ฮะ ฟึบ เรียบร้อยแล้ว ตัวเกมมันจะมีการแนะนำอยู่นะครับในช่วงแรกนะฮะ แล้วก็ช่วงกลางๆเราเล่นไปเรื่อยมันก็จะมีแนะนำเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าระบบไหนที่เรายังไม่ ไม่ ไม่รู้นะครับ มันก็จะแนะนำให้ อ่ะ มีตัวละครมาเพิ่มอีกแล้วครับผม กดรับสิครับ นี่ มีเยอะเลยหลายตัวเลยนะฮะ ฮึบ มาแล้วนี่สาวน้อย ชื่ออะไรอันนี้ไม่รู้นะครับผม ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะ เออ อ่ะ ทีนี้ก็เอามาลงสู่ทีมครับ ซึ่ง เอ่อ ทีมเนี่ยเราสามารถจัดได้ทั้งหมด สาม ตัวนะฮะ แต่ว่าจะเวลาตอนก่อน เอ้ย ตอนต่อสู้นะครับผม ก็คือจะต้องต่อสู้ทีละคนนะฮะ แต่ว่าสลับสับเปลี่ยนเข้ามาได้นะครับผม ปึ๊บ โอเค ลงไปเรียบร้อย ไปต่อดีกว่า นี่ จัดการครับ อ้าว เสร็จแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นแค่ quest นะฮะ มาเลยครับ อันนี้เป็นบอสใช่ไหม ลุย นี่แน่ skill มี skill ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับ ทีนี้เราจะสลับตัวละครนะฮะ กึ๊บกดคลิกครั้งเดียวแล้วมันก็จะเปลี่ยนมาให้เห็นไหม โจมตีเลยน้อง นี่ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม เย่ ฟึบ อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันนะครับ นี่มาแล้ว ในเมืองก็จะมี เอ่อ ผู้คนเยอะแยะมากมายครับ วิ่งอยู่ในเมืองตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ อ่า เจอแล้ว นี่ อ่ะ ตัวเกมก็แนะนำอีกนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะมาอัปเกรดนะครับ ในส่วนของเลเวลตัวละครนะครับ โดยการ ใช้ไอ้เจ้าขวดอันนี้แหละนะฮะ อืม มันก็จะมีระดับการบวก เอ เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับผม ตั้งแต่ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน อะไรเงี้ยนะฮะ ก็กดอัพเห็นไหม มันก็จะขึ้นแล้วนะครับผม อืม ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเราจะบวกทีละหนึ่ง ทีละสิบ หรือว่าจะบวกแบบให้แบบมียาทั้งหมดก็บวกให้มันเต็มๆไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับ อืม นี่ เลเวลก็จะเพิ่มเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับผม อืม ผมก็ลองเล่นไปเล็กๆน้อยๆแล้วล่ะนะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ อ่ะทีนี้เราจะรับ quest แบบ auto กันแล้วนะครับ ซึ่งก็เราไม่ต้องกดติ๊กติ๊กแบบนี้แล้วนะฮะ มันก็จะวิ่งรับ quest ให้แบบ auto เลยนะครับ เนี่ยกดเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหม ด้านซ้ายของจอนะฮะ มันก็จะวิ่งมารับให้แล้วนะครับผม อืม นี่
あれ、
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คือเกมมันดูน่ารักดีอะนะฮะ
何か
เออ ส่วนตัวผมชอบนะ แล้วก็แนว เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ย ในช่องเนี่ย ผมก็แนะนำเยอะสุดแหละนะฮะ เกมแนวนี้ เปิดกล่องครับผม มันคืออีหยังหนอ ฮึบ โอ้ เป็นแบบว่าเศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เรามีอยู่เมื่อกี้นี้นะครับผม อ่า นี่ไงตัวนี้ ตัวนี้เรา เอ่อ มาอัพได้ครับ อัพตัวละครเพิ่มเติมได้เนี่ย อัพให้มันแบบว่าเจ๋งขึ้นนะครับ จากระดับ D เป็นระดับ C นะครับ จากระดับ C เป็นระดับ B ระดับ A นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ อะไรอะ skill เพิ่มเติมเนี่ย ที่มันมีติดตัวเนี่ย มันก็จะมีให้เราอัพอีกที แต่ว่าต้องเสียเงินในการอัพนะครับ ฟึบ จากระดับ D นะ ก็จะเป็นระดับ C เย้ นี่เห็นไหมฮะ ความสามารถก็เพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับผม อ่า มี skill มาเพิ่มด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ อ่ะ กดรับ quest ต่อเลย
よろしくお願いしますね。
เดี๋ยวเราดูรูปแบบตัวเกมสักหน่อยก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ ไปฮะ เราจะออกไปต่อสู้แล้ว อืม มาแล้วนี่ คนเล่นเยอะนะนะครับเกมนี้ เออ คือผมเข้ามาเล่นก็มีคนเล่นอยู่ตลอดนะ ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม เยอะอะ โอ้ย สาวน้อยคนนี้ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวฮะ เปลี่ยนตัวทันที เออ โดนลุมซะขนาดนั้นนะครับผม อืม เวลาเราจัดการกับพวก monster ได้นะ ก็จะมีของหล่นมา อ่า จัดการทั้งหมด สิบห้า ตัว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เห็นไหมว่ามีคนเล่นอยู่เยอะ นี่ พอทำ quest เสร็จนะครับ มันก็จะวิ่งมาหา เอ็น พี ซี ให้เลย เราไม่ต้องกดติ๊กให้มันยุ่งยาก อ่า เสร็จแล้วก็ส่ง quest ต่อไป รับ quest ต่อไปเลยนะครับผม ชึบ มาดูที่กระเป๋ากันนะฮะ ตอนนี้ตัวละครของเรานะฮะ อันนี้ เอ่อ อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะฮะ ของตัวละครนะครับ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยการใช้หินเมื่อกี้นี้ที่มาแนะนำนะฮะ ก็ได้จากการโจมตี monster พวกนี้แหละนะครับ อืม แล้วก็ใช้เงินในการอัปเกรด นี่เห็นไหม อ่า มันจะขึ้นตามระดับเลเวลนะนะครับ เลเวลตัวละครเราเท่าไหร่นะ มันก็จะขึ้นให้ตามเท่านั้นนะครับผม อ่ะ โอเค อืม มันจะขึ้นไม่เกินกันอะนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ แล้วก็เราสามารถที่จะ เอ่อ ใส่พวกหินต่างๆนะ ถ้าเกิดว่ามีนะนะครับ เอามาบวกความสามารถเพิ่มเติมกับอุปกรณ์ของเราได้ ฟึบ ไปต่อ ไปต่อ อ่า ไปแผนที่ใหม่แล้ว จากที่ผมเล่นนะครับ เกมนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าใช้ Wi-Fi เล่นนะ รู้สึกมันจะแหลกๆแปลกๆนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ในส่วนของเน็ตในโทรศัพท์ปกติเนี่ย เออ มัน มันไม่แหลกฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็น เป็นที่อะไร ก็งงๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ <coughs> ขอด้วยเพื่อน ขอด้วย โอ้ สาวน้อยคนนี้ ตัวเรายังเลเวลสองอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราอัพตัวละครเราเพิ่มก็ได้นะ นะฮะ นี่ โดยการใช้หิน นี่ อันนี้ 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 กดอัพทีเดียวเลยไหม เดี๋ยวก่อนดีกว่า ปึ๊บ อัพไปฮะ เออ อัพไปอีก นี่ อัพอันนี้บ้าง โอเค อ่า เพิ่มเติม สกง skill อะไรอย่างงี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเลเวลมันอัพแล้วเราจะสามารถที่จะแบบบวกนะครับ เลเวล skill เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม อืม อ่า สิบตัวแล้วฮะตอนนี้ ยังเหลือตัวละครอีกหนึ่งตัวนะ ที่เราสามารถที่จะแบบว่า เอ่อ เอามาไว้ในทีมเราได้นะ เวลาสลับสับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย จัดการ สิบแปด ตัวครับ มันจะมีสัญลักษณ์ quest ขึ้นบนหัวเห็นไหมนะครับ monster ตัวที่เราจะไปทำ quest อะ แล้วก็มีของหล่น อ่า เด้งเข้าตัวทันที จากที่ผมเล่นเนี่ยนะฮะ ก็ยามันไม่รู้ซื้อตรงไหนอะนะฮะ ผมหาไม่เจอนะครับ <laughs> แต่ว่าคือมันสามารถที่จะบอกว่า เอ่อ เรียน เรียนรู้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบว่า เอ่อ ไป ยังไงอะ มันไม่ใช่เรียนรู้ดิ เราสามารถที่จะแบบ เอ่อ เอาวัตถุดิบต่างๆที่เราได้มาจากเกมเนี่ยนะครับ ไปทำเป็นยาได้ ไปปรุงยาได้นะครับผม อืม พูดงงๆเว้ย เออ แต่ว่าหาซื้อเองเนี่ยยังไม่เจอนะฮะ แล้วก็ได้จากตอนที่แบบว่าเราเก็บเลเวลแล้วแบบมีของจากตัวเกมมันให้มาอะไรเงี้ย เออ เป็นยาที่แถมมาจากการแบบว่า level up หรือว่าทำ quest สำเร็จอะไรเงี้ย อันนั้นก็มีนะครับ แต่ว่าหาซื้อแม่งไม่มีจริงๆว่ะ ผมหาไม่เจอนะฮะ อืม
何かお探し？お願いできます？
ชึบ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วส่ง quest นี้ เย้ เฮ้ย มีป้ายนะครับ มีป้ายที่เราจะสามารถที่จะเปิดตัวละครเพิ่มเติมได้แล้ว
あのね。
จัดไป กดเข้ามาดูซิ นี่ นี่ฮะ อันนี้นะครับผม เราสามารถที่จะได้ตัวละครระดับ B ขึ้นมาหนึ่งตัวนะฮะ กดเปิดเลย ฮึบ เย้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่หน้าตาแบบว่า นะ โอเค เรียบร้อยฮะ กดออกมาครับผม เข้ามาดูที่ตัวละคร นี่ แล้วเราก็เอามาอยู่ในทีม ฟึบ จัดไป เวลาที่เราจะสลับสับเปลี่ยนตัวละครนะครับ เราต้องอยู่ในเมืองนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะสลับแล้วไปต่อสู้อยู่แล้วนึกอยากจะสลับเนี่ย สลับไม่ได้นะ เราต้องกลับมาเมืองก่อนนะครับ เราถึงจะสลับตัวละครใหม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครที่มันเลเวลดีกว่า เลเวลเพิ่มเติมกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ อืม ฟึบ สลับมา เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติม ในส่วนของความสามารถของตัวละครบ้าง นี่ ถัดไปเพิ่มเลเวลเลย นี่เนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้ฮะ เพราะตัวนี้ เอ่อ ต้องเก่งแน่นอน นี่ อัพอีก อัพให้หมดเลย เวลาเราไปต่อสู้กับ monster นะครับ มันจะได้แบบว่า เออ เก่งกาจหน่อยอะไรเงี้ย ปึ๊บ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  อืม บวกไป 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 โอเค เรียบร้อยฮะ เลเวลสิบสาม โอเค ประมาณนี้ อัพ อัพ เงินก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับผม อ่า เรียนรู้ skill เพิ่มเติม นี่ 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 อัพไป โอเค เรียบร้อยครับ ตัวนี้แหละ มา ลุย ระบบตัวเกมยังมีระบบอื่นๆอีกเยอะนะครับ
任せたよ。
ที่เราจะสามารถที่จะ เอ่อ เล่นไปเรื่อยๆ แล้วมันจะสอนนะฮะ อืม กดวาร์ปไปได้เลยครับ เรามีหินวาร์ปอยู่สิบกว่าอัน มาแล้ว นี่ จัดการกับพวก เอ่อ ลิง โอเค นี่เป็นไง skill สุดยอดฮะ หลังจากได้ตัวระดับ บี มา นี่ นี่ มันเป็นอัตรา critical ป่ะวะเนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ย ป้าบก็ให้ นี่ เป็นไง เออ สัญลักษณ์ไอ้ตัวแบบว่าเครื่องหมายแบบ สัญลักษณ์แบบว่า เอ่อ เป่ายิงฉุ่ม ค้อน กรรไกร กระดาษ อะไรพวกเนี้ย ผม ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ <chuckles> ใครรู้บอกผมด้วย เออ แต่ว่าคือมันก็จะแบ่งในส่วนของสายอาชีพชัดเจนนะฮะ อืม มันแบ่งกันเลยอะนะครับผม
実は。
อืมรับของมา ตัวเกมมันแจกค่อนข้างเยอะนะนะครับ เกมนี้ อืม ของญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะ เขาแจกค่อนข้างเยอะนะ เขาไม่ค่อยกักนะครับผม อ่ะ ทีนี้ นี่ครับ ที่ในส่วนของการเรียนรู้นะ ก็คือเนี่ยแหละ เรียนการแบบว่าผสมยงผสมยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยกดเข้ามานะครับ เห็นไหม มันจะมีให้เราผสมยานะฮะ เอ่อ วัตถุดงวัตถุดิบก็หาจาก monster นั่นแหละนะครับ นี่ฮะ ผสมยาไป ฮึบ เรียบร้อยได้ยามาแล้วหนึ่งขวด เออ ประมาณนี้ครับผม นี่แล้วเราก็เอายามาเก็บไว้ในช่องตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวละครเรานั้นใช้อัตโนมัติได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ อืม นี่นี่นี่ เวลาที่เราเอ่อไม่มีวัตถุดิบแล้วเราก็กดเข้ามาดูตรงวัตถุดิบได้ว่าเฮ้ยเราจะไปหาจากไหนล่ะเนี่ยมันก็จะบอกเลยครับว่าคุณไปหาจากตรงนี้ได้นะอะไรประมาณนี้ เราก็เก็บสะสมไปเรื่อยส่วนยาที่เป็นมานาหรือว่ายาอื่นๆเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันต้องผ่านกระบวนการไหนอีกนะครับเราถึงจะสามารถเรียนรู้ได้นะฮะ อืมก็ต้องรอดูรอดูนะครับ ลองเล่นไปเรื่อยอะนะฮะ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า quest เรานะครับ quest เราไม่มีให้รับแล้วรับหมดแล้วอุ๊ยมีตัวละครใหม่มาด้วย นี่ อะไรวะเนี่ย เอออ่ะกดไปก่อน อ๋อมันจะให้กดมาไอ้นี่อ่านไม่ออกครับก็เลยแบบเออกดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าโอเคนี่ถ้าสมมุติ quest เราหมดนะฮะเราสามารถที่จะมารับ quest ตรงป้ายตรงนี้ได้นะครับซึ่งมันก็จะมี quest ให้เรารับเยอะอยู่นะฮะเรื่อยๆนะครับผมนี่ quest เยอะแยะมากมายเลย นะครับผมตามเลเวลเนาะนะฮะ ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปเก็บเลเวลอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อัพตัวละคร อันนี้โอเค
よろしくね。
สวยๆเราสามารถที่จะไปลงพวกดันจง dungeon อะไรอย่างงี้นะครับได้นะฮะ อ่ารับของก่อนนี่ โอเค dungeon เดี๋ยวมันก็จะเปิดมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องรอก่อนนะฮะตอนนี้มันยังไม่เปิดเนี่ยอันนี้นะตรงกลางตรงเนี้ยนะครับ ผมจะบอกไงดีว่าไม่มีปุ่มชี้ด้วยนะ <laughs> เออนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูจดหมายหน่อย นี่ dungeon จะเปิดตอนเลเวลสิบนะครับผม รับของรับของนี่รับของ เอาเงินมาแจกเอาเพชรมาแจกเย้ ฮึบนี่มีชุดตัวละครมาใหม่ด้วยนะฮะ ไป ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นอีกสักหน่อยนะครับ มาดูตัวนี้มั่ง
お願い。
ปึ๊บ อืมนี่นี่ อันนี้เราสามารถที่จะอัพได้นะครับอัพตัวละครเพิ่มเติมได้นะแบบว่าปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครอะไรประมาณนี้ เออ นี่ฮะปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ ฟึบ เอ้ยนะฮะแล้วก็เหมือนมันจะเพิ่มช่องเพิ่มอะไรเข้ามาให้นะครับซึ่งอันนี้ก็ลองดูอีกทีหนึ่งลองเล่นดูนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะฮะเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะมาใช้เพชรในการปรับตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ อืมมันจะมีชุดชุดใหม่แบบ หน้าตาใหม่ๆออกมาให้นะครับชุดอะเป็นชุดเออ
あのね。
ปึ๊บ ไปลองไปต่อสู้อีกรอบนึง มาแล้ว ตอนนี้เลเวลหกนะครับ อืม จัดไป
お願いがあるんですけど。
จัดการ monster ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะฮะ โอ้โห อาชีพเดียวกันด้วย ไอ้นี่ เฮ้ย แย่งกัน แย่งกัน แย่งกันตี จัดการหมูป่าครับ โอ้ของหล่นเพียบเป็นไหม เออ คิดดูดิ ผมมียาแค่ขวดเดียวอ่ะ เออ นี่ใช้ skill ใช้ skill อ่ะมาดูตรงช้อปปิ้งหน่อย <coughs> นี่ฮะ ตรงช้อปปิ้งก็ เอ่อ มันก็จะมีให้เราแบบว่า เอ่อ ซื้อนะ นะครับ เป็นเงินแบบจริงๆนะครับ ซื้อได้ แล้วก็พวกเพชรพวกนี้นะฮะ ดูซื้อได้หมดนะครับผม แต่ว่าวิธีเติมไม่รู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมา เอ่อ มาเปิดแบบฟรีๆได้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ที่มันขึ้นว่าฟรีเนี่ยนะ ก็กดเปิดได้เลย นี่ ฮึบ ได้อะไรมา โอ้ ตัวละครนะครับ เป็นรูปกำปั้นนะครับ อ่า แรงดีนะฮะ เราสามารถอัพแรงเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม อืม แล้วก็ใช้เพชรในการแบบว่า เอ่อ หานะครับ ตัวละครแรงที่เป็นแรง บี นะครับ ได้ อืม เดี๋ยวเพชรเราก็จะได้มาเรื่อยๆฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับผม อืม อ่ะ สิบเก้า ตัวแล้วเว้ย โอเค เรียบร้อย ครบแล้ว วิ่งไปส่ง quest เลยพี่น้อง ปึ๊บ โอเค เสร็จสิ้นฮะ
お願いできますか？
ปึ๊บ นี่ก็รับ quest ต่อไปเรื่อยๆครับเนี่ย ก็โจมตีมอนตรง monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเกมมันก็จะค่อยๆสอนระบบนะฮะ แล้วก็จะมีระบบเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ทีละนิดนะฮะ ก็สำหรับตัวเกมนี้ผมจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองเล่นกันดูนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ นะฮะ เป็น เอ่อ ลิงก์แอป เอ่อ กูแอป นะครับ ผมไปโหลดได้นะฮะ ยังไงก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ